สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอ พระพิมพ์โบราณของหลวงปู่เปียกวัดนาสร้างนะครับเป็นยุคแรกนะครับ เนื้อออกเขียวนะครับ เป็นเนื้อปูนผสมกับว่านยาของหลวงพ่อนะครับ พิมพ์ที่เห็นนี่ก็เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับพิมพ์ขุนพล พิมพ์ขุนแผนนะครับพลายกุมารนะครับ นี่ลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ก็มีองค์ขุนแผนอยู่ด้านในอยู่ในซุ้ม นี่นะครับ ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับผม นี่ คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์พระขุนแผนนะครับ เนื้อปูนจะสังเกตง่ายๆนะครับเป็นเนื้อเขียวนะครับ นี่ก็คือเนื้อปูนซีเมนต์นะครับผสมกับว่านยาต่างๆของหลวงพ่อนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับจะเป็นรอยลักษณะคล้ายๆรอยหนอนเดินโน่นรอยหนอนด้นนะครับ องค์นี้นะครับจะเห็นเป็นคราบน้ำว่านขึ้นชัดเจนนะครับนี่ น้ำว่านขึ้นเห็นชัดเจนทั่วด้านหน้าเลยนะครับ จะส่งไปก็จะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ นี่มวลสารออกเขียวแล้วก็มีตัวคราบว่านนะครับแล้วก็แร่นะครับ นี่เม็ดแร่ดำๆนะครับรายละเอียด นี่องค์นี้มันมากนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวซุ้มนะครับ ตัวซุ้ม ขุนแผนเนี่ยนะครับ นี่กดพิมพ์ได้เป็นพิมพ์โบราณนะครับจะกดพิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่แต่ก็ต้องเห็นมวลสาร เป็นลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันนะครับ ของทุกพิมพ์นะครับ นี่ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ นี่นะครับมวลสารก็เหมือนเดิมนะครับ เม็ดแร่ดำนะครับ เป็นแร่รอยตะไบ แร่ออกจะเป็นเล็กๆนะครับแล้วก็มีมวลสารมีคราบว่านนะครับ ว่านยาของหลวงพ่อนะครับ คราบสีน้ำตาลนะครับ เม็ดสีน้ำตาลนะครับ นี่องค์นี้จะพบเห็นแร่อยู่เยอะขึ้นให้เห็นอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ นี่ตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆกับลูกปัดสามแก้วนะครับ ส่วนบางองค์ก็มีนะครับนำลูกปัดสามแก้วไป ที่แตกหักนำให้ไป ให้ทุบให้ละเอียดนะครับแล้วก็เป็นส่วนผสมของ ในเนื้อก็มีนะครับบางองค์ก็จะพบเห็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม มวลสารก็ส่องรู้แล้วก็เพลินนะครับมวลสารของ ยุคโบราณนะครับ นี่ส่องมวลสารมันๆกันเลยนะครับ นี่ปรากฏคราบน้ำว่านนะครับบนยอดนี้นะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ นี่เนื้อเขียวชัดเจนนะครับ ผสมว่านเนื้อปูนผสมว่านครับนี่เป็นคราบน้ำว่านนะครับ นี่ให้เห็นนะครับเป็นคราบน้ำว่านขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่มวลสารก็เหมือนกับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่ขอบข้างจะพบคราบน้ำว่านนะครับนี่เป็นคราบขาวๆนะครับ นี่นะครับผม ถ้าได้สององค์จริงแล้วรับรองว่ามันมากนะครับ นี่ นี่นะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับยุคแรกนะครับเนื้อเขียว เนื้อปูนผสมว่านยาของหลวงพ่อนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ที่สร้างน้อยหายากนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร มาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ